ยังบ่ทันลืมยังบ่ทันลืมดอกเด้อผัวเก่า ถึงแม้สิเหงาก็สิอดเอาบ่กล้าไปทัก ถึงอ้ายมีเมียแต่คนเคยเฟียก็ยังจมปัก เป็นแค่คนรู้จักกลับคืนมาหักน้องบ่มีสิทธิ์ ได้แค่คิดถึงได้แค่คิดถึงส่องเฟซประจำ ยังคงอยู่นำบ่กล้าทักไปย่านเกมทั้งสอง ได้แต่เลื่อนดูตอนผัวบ่อยู่ก็ได้แต่ส่อง เพราะว่าตัวน้องบ่ได้กินดองก็ยังเอิ้นว่าผัว คนเคยเป็นผัวเขาสิคิดฮอดเมียเก่าอยู่บ่ คนเคยนอนเคลียคลอสิทักบ่นอยามย่างกายนา เฮ็ดหยังหลายบ่ได้คนใหม่ของเฮาเขาสิต่อว่า ได้แค่สบตาและเว้าในใจคือฮอดเสมอ คนเคยเป็นผัวเขาสิคิดฮอดเมียเก่าอยู่บ่ คนเคยนอนเคลียคลอสิทักบ่นอยามย่างกายนา เฮ็ดหยังหลายบ่ได้คนใหม่ของเฮาเขาสิต่อว่า ได้แค่สบตา และเว้าในใจคือทอดเสมอ คนเคยเป็นผัวเขาสิคือทอดเมียเก่าอยู่บ่ คนเคยนอนเคลียร์คลอสิทักบ่น้อยามย่างกายหน้า เหตุยังละอายบ่ได้คนใหม่ของเฮาเขาสิต่อว่า ได้แค่สบตาและเว้าในใจคือทอดเสมอ ได้แค่สบตาและเว้าในใจ คือทอดอดีตผัวเด้อ
อยากฟังอีกอยากฟังอีกอยากฟังอีกเอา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 อีก
ได้ไหมคะ
เอาอีกก็บอกว่าเอาอีกฮะ
โอ้นี่ไง จัดไป
จักเป็นจังใด หัวใจมันห่าวดองดอง ผู้บ่าวรุ่นน้องเฮ็ดให้เอื้อยใจสั่นไหว สมาร์ทมาดแมนได้ควงแขนคือสิเป็นลายบ่อยากมีแฟนรุ่นใหญ่ สาวเฒ่าจังเอ้ยแน่ตี เงินในบัญชีอยากมีผู้มาซอยใส่ บ่รวยปานไหน แต่เปย์ให้ได้เต็มที่ คัดของมันได้พร้อมจัดให้ได้ทันที อายุสิเข้าเลขสี่แต่อยากมีแฟนอายุเลขสาม มาแน่บักลา มาตัวใส่เงินเอ้ยแน่ สิเลี้ยงเอาดอกแม่ขอแค่อย่าตีว่าเท่า วาสนาไผน้อสิมาล่อตัวใส่เงินเฮา มาเป็นแฟนสาวเท่า รับรองเจ้าสิติดใจ บ่เคยของขัด สิจัดให้ตามคำขอ ถ้าหากบ่พอ สิกู้ทอก็สอมา ให้ถ้าได้แฟนรุ่นน้อง มาเป็นคู่ของของใจ มูลมั่งพ่อแม่เหลือไว้เอื้อยสิยกให้บักลาเบิดเลย เงินในบัญชีอยากมีผู้มาซอยใส่ บ่รวยปานใด แต่เปย์ให้ได้เต็มที่ ขัดของบันได พร้อมจัดให้ได้ทันที อายุสิเข้าเลขสี่แต่อยากมีแฟนอายุเลขสาม มาแน่บักลา มาตัวใส่เงินเอ้ยแน่ สิเลี้ยงเอาดอกแม่ขอแค่อย่าตีว่าเท่า วาสนาไผนอสิมาล่อตัวใส่เงินเฮา มาเป็นแฟนสาวเท่า รับรองเจ้าสิติดใจ บ่เคยของขัด สิจัดให้ตามคำขอ ถ้าหากบ่พอ สิกู้ท่อก็สอมา ให้ถ้าได้แฟนรุ่นน้อง มาเป็นคู่ของของใจ มูลมั่งพ่อแม่เหลือไว้เอื้อยสิยกให้บักลาเบิดเลย ค่ะ
โอ้โห ปรบมือให้กับคุณวันทองหนองหินห่าวรีเทิ
โมหินฮาว เย
ร์นเอ
้สองเพลงรวมกันมีเพลงอะไรบ้างคะ
อ่า
อ่าคนเคยเป็นผัวค่ะแล้วก็มาตั๋วใส่เงินเอื่อยแน่ค่ะ
อ๋อ
คนเคยเป็นผัวก็คือเพลงแรกมาตั๋วใส่เงินเอื่อยแน่
ใช่ค่ะ
อ่
เออก็คือเพลง
ใช่
า
ที่สอง
ค่ะ
นี่เราเราเราลุกไปคุยกับเขาดีๆดีกว่ามะ
ก็คือ อ๋อเหรอเออ
นั่งอย่างนี้มันมันเหมือน กองอาจมอย่างนี้
อ่ะ
ไม่
อ่ะมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เข้าใจไง
นี่ใครเนี่ย
น้องสาวค่ะอันนี้น้องสาวคู่ทุกข์คู่ยากค่
อ๋อน้องส
อ๋
ะ
าวอุ๊ยมามาลูกน้องสาว
อ
อ่าฝากผลงานสองเพลงค่ะ
อ่
สองเพลง
คนคนเคยเป็นผัวกับ
า
คนเคยเป็นผัว
มาตัว มาตัวใช้เงินเอื่อยแน่ค่ะ
อ่ะคนเคยเป็นผัวมาตั๋วใส่เงินเอื่อยแน่่นะคะวันทองหนองหินห่าวรีเทิร์นก็ฝากติดตามทางใน
เอื่อยแน ค่ะ
YouTube ด้วย
ใช่ค่ะ
มี เอ็มวี นะคะหรือมิวสิกวิดีโอสวยๆอ่าแล้วก็
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเรา
จ๊ะ
เราเรา ผมไม่อยากรู้จริงๆเลยว่า
ว่า
แล้วเพลงที่เราเปิดเราจัดรายการกันเนี่ย
ค่ะ
คนดูเขาจะไปส่องไปดูไปแอบดูได้มองไหนหลืบไหนนี่
ก็ YouTube
จะ
YouTube ค่ะตอนนี้มี
แล้วก็มี
อ๋อ
YouTube ค่ะ
ช่อง เอ็มวี ที วี ด้วย
ใช่ค่ะ
เอ็ม วีที วี
ใช่ช่อง เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้า
ฮะโอ้โหจริงๆเหรอ
เออ
โอเค ช่อง เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้า
ใช่ รายการคอซองคอเพลง
เขาเขาอยู่ที่ไหนนะ เอ็ม วี ที วีเนี่ย
อยู่สายไหมเจ็ดสิบสาม
อยู่สายไหมเจ็ดสิบสาม
เออแต่ช่อง เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้า
อ๋อ
อ่าผ่านผ่านทางเอ่อช่องเอ่อ Channel เจ็ดสิบห้าได้เลย
มันมันมีคอมเมนต์ด่าเลยรู้ไหม
ว่า
จะเปิดช่อง เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบสามทำไมไม่เจอ
ช่อง เอ็ม วี ที วี เจ็ดสิบห้าแต่ว่า
อยู่ซอยสาย
อยู่ซอยสายไหมเจ็ดสิบสาม
คือจะต้องบอกเขาทำไม
เออ
เขาจะตามมาเผื่อเผื่อแฟนคลับเนี่ยจะมาอ่
เพื่อแฟนคลับมานะคะ
ใช่
าจะ
ก็มาหาได
ค่ะ
มาจะมาอ่า
้เออ
แล้วก็มีช่องทาง
คิดว่ามานะ
เออและยังมี
มา
Facebook ก็มีค่ะ Facebook ใช
นี่ด้วย Facebook ก็มี Facebook
เฟซบุ๊กก็มี
่
ใช้ชื่อว่า
วันทองหนองหินห่าวรีเทิร์นเลยค่ะ แล้วก็ช่องทางของน้องได้เลยค่ะ
อ่าได้เลยนะคะอ่า
ฝากฝาก ไอ จี ไอจี
ฝาก ไอจี ไอ จี
อ่า
ไอ จี ก็วันทองหนองหินห่าวได้เลยค่ะ
อ่า
ค่ะน้องต้นหอมล่ะคะ
Facebook
Facebook
จ้ะ
ชื่อชื่ออะไรคะ
พรชยาค่ะ
เป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาไทย
ภาษาไทยพรชยาและอะไรอีกแค่นี้เลย
จ้ะ ม มหาราณีพิพัฒน์เลยค่ะ
พรชยามาอุ้ยทำไมมันจะยาวขนาดนี้
ไป
พรชยา
ไม่ไม่
พรชยามหาราณีพิพัฒน์
ดูแล้ว
ค่ะ
เอ
อ่าโอเคนะครับ
อนะคะก็ฝากติดตามด้วยกดไลค์กดแชร์กันได้แล้วก็นี่เลยไปติดตามว่าเออเขามีคอนเสิร์ตที่ไหนเขามีไปร้องเพลงที่ไหนอ่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับนะคะวันทองน้องหินห่าวรีเทิร์นรับรองว่าไม่ธรรมดามีความสนุกมีความคลื้นเครง
ครับ
entertain อย่างดีนะคะใครที่จะแบบว่าอยากจะจ้างงานได้เลยที่
เออติดต่อ
ได้เลยค่ะ
หมายเลขมีเบอร์ติดต่อผู้จัดการ
เบอร์อะไรเบอร์อะไรติดต่อ
ศูนย์เก้าเก้า
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ
สองเก้าสองเก้า
ศูนย์
ค่ะ หนึ่งสี่สี่ ค่ะ แล้วเบอร์ผู้จัดการค่ะ ติดต่อได้เลยค่ะ ศูนย์อะไรคะ
เบอร์เดียวกันเลยค่ะ
เบอร์เดียวกันเลยค่ะ
อ่ะนะคะเดี๋ยวก็จะมีขึ้นให้ที่จอ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นขึ้นให้ใต้ใต้จอเลยนะใต้จอ
ใต้จอแบบมองไม่เห็นเลย เอาละค่ะวันนี้นะคะสำหรับคอซองคอเพลงนะคะ
ใช่ไหมครับ ไหนไหนไหนมันมีท่ายังไงนะไม่บอกบ้างเลย
นี่ไงเอามาได้คอซองเนี่ยเนี่ยคอ
คอซอง
คอ
คอซอง
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ คอซอง
คอคอทอง
ซองคอเพลง
คอเพลง
คอซองคอเพลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทำยากยากกว่าทีวีสติ๊กอีกนะ
ก็คอซองคอ
คอ
คอซอง
คอ ซอง
คอเพลง
คอ เพลงอ๋อเหมือนกันสองครั้งอ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออเออ
เออ เออ
ยากกว่าทีวีสติ๊ก คิดตอนไหนถ้ามันไม่เตรียมไม่บอกกันเนี่ยรายการนี้มันเป็นอย่างเงี้ยคุณผู้ชมมาก็ไม่เคยบอกว่าจะทำอะไรให้แต่งตัวยังไงแขกรับเชิญมาก็ถาม เดินเข้าไปนี่นี่คุณผู้ชมผมแฉนะเดินไปรับหน้าประตูสถานี แล้วนี่เขาให้หนูมาทำอะไรครับหนูต้องทำอะไรไม่รู้ผมยังไม่รู้เรื่องเลยพิธีกรมัน นี่แฉเลยนะ
เห็นชุดพิธีกรที่เริ่มตกใจเลยเอ๊ะมารายการอะไรวะ
เออ มันเอาเวลาไปออกคุณผู้ชมมันเอาเวลาไปออก
เอาล่ะนะคะในช่วงนี้นะคะครีมมี่ปรารถนากับรายการคอซองคอเพลงนะคะหมดเวลาลงแล้วพบกับคอซองคอเพลงทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะอย่าลืม เอ็ม วี ที วี ช่อง เจ็ดสิบห้า วันนี้ พวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นครีมมี่เป็นอาหมูและรวมไปถึงนี่เลยวันทองน้องหินฮาวรีเทิร์นและก็น้องต้นหอมค่ะขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ผัวนั่นละเป็นผัวอีหลี
จะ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 ดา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 
ส่วนผัวนี่ล่ะคือผัวบุญธรรม
จะจะจะ
คบเล่นๆบ่ได้มา